อันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีการยกระดับผลิตภัณฑ์ SURAT LAND SMART BRAND Product อ่านะคะถือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพการค้าออนไลน์ค่ะ มุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากสู่คู่ค้าต่างประเทศ ก็สร้างมูลค่าว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลยค่ะ โดยนางคณิธามูนีแนมพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เปิดเผยว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีการจัดงาน SURAT LAND SMART BRAND Product ขึ้นนะคะ ก็คือจัดในวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพการตลาดในการสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์เด่น ที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้กับเกษตรกร แล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ค่ะโดยในวันแรกเป็นการเจรจาการค้าสินค้าอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดนะคะในรูปแบบออนไลน์
ครับ
แล้วก็มีกิจกรรมพัฒนาศักยภาพการออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับการตลาดสมัยใหม่กัน ส่วนในวันที่สองก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นการจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจในรูปแบบออนไลน์ แล้วก็มีการจัด mini showcase กันคือถือว่าเป็นตู้โชว์ย่อมๆแล้วนะ มาโชว์เกี่ยวกับสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มผู้ประกอบการสหกรณ์เกษตรกรวิสาหกิจชุมชนค่ะ
กับพาณิชย์จังหวัดแกว่าว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ สินค้าบริการต่างๆในสุราษฎร์เนี่ยได้มีตลาดช่องทางนะครับสำหรับการจำหน่ายและบริการและสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้นะครับน่าไปประเทศเพื่อนบ้านได้ผ่านการเจรจาการค้าระบบออนไลน์แต่ว่าเนี่ยอีกวันหนึ่งเป็นการเจรจาทางการค้าระบบออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ต่อยอดผลผลิตสู่การเป็นช่องทางที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยจะนานสองวันนะ
อืม
ปรากฏว่าสร้างมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับเราไปฟังเสียงท่าน พาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมที่สองมีสองวันนะคะเป็นกิจกรรมเจรจาการค้าออนไลน์ Business Matching ออนไลน์นะคะ มีสองวันก็คือเมื่อวานกับวันนี้วันนี้เต็มวันซึ่งคู่คู่เจรจาการค้าเนี่ยจะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะเราเน้นว่า เชื่อมโยงคู่ค้าเดิม แล้วก็เพิ่มคู่ค้าใหม่เข้ามานะคะจะมีคู่เจรจาการค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศจำนวนหกสิบแปดคู่ประเทศต่างประเทศก็มีมาเลเซียญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ทางแถบแถบเอเชียนะคะรวมแล้วหกสิบแปด หกสิบแปดคู่เจรจาการค้าก็คาดว่า จะสามารถสร้างมูลค่าให้กับ สินค้าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้านในครั้งนี้นะคะ
นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนะ
ค่ะ
ให้กับพี่น้องที่มีผลิตภัณฑ์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เป็นเกษตรกรเป็นชุมชนเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม ค่ะ
มีการพัฒนาต่อยอดและก็มีตลาดรองรับต่างประเทศครับ